จ้าพี่น้องสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พบพ้อกับยายบรรคือเก่าเนาะก่อนอื่นก็ต้องฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายบรรในด้วยจ้า ช่อง yaiban พาเฮ็ดพาสร้างยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มาเฮ็ดลาบปลาจ้าพี่น้องมื้อนี้ลาบปลา ลาบปลาก้อยปลาเนาะก้อยปลาดุกสดๆก้อยปลาดุก สูตรยายบรร มือสดๆเลยพี่น้อง คนบ้านนอก ก็เฮ็ดแบบบ้านนอกพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านนอก มาจ้ามาเฮ็ดกันเลยพี่น้องนี่ใส่มะนาวเด้อใส่มะนาว บีบมะนาวค่ะพี่น้อง ก้อยแบบดิบๆเลย ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกป่น หอมหอมข้าวคั่วพี่น้อง หอมข้าวคั่ว ใส่ผงนัวใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา พี่น้อง ตาแซ่บบ่ตาแซ่บบ่ อย่าตกใจเด้อจ้ากินก้อยปลาดิบกับก้อยปลาดุกก้อยดิบๆว่าซั่นดูขั้นตอนไปก่อน เดี๋ยว <laughs> พี่น้องสิได้ว่าอ๋อเฮ็ดแบบนี้ไปพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป <laughs> เอามาคั่วพี่น้องเอามาคั่วก่อนไม่ได้กินดิบๆดอก เอามาคั่วเอามาคั่ว ก้อยแล้วเอามาคั่วก่อนจ้า นี่ เอาสิปรุงก่อนนะจ๊ะเนาะปรุงก่อนแล้วค่อยเอามาคั่ว แล้วค่อยใส่ผักตามหลังเด้อผักจังสิบ่สุกเนาะ ผักอะ นี่ไงมันจะเป็นแบบนี้ ยายบรรก็สิบ่เฮ็ดเผ็ดเนาะจ้ะเนาะเพราะ ถ้าไผอยากอันเผ็ดเผ็ดก็ใส่ไปเลยตามใจชอบโลด นี่สุกแล้ว นี่ไงก้อยปลาดุกก้อยปลาดุก จะเป็นแบบนี้ สุกแล้วจ้าพี่น้อง ปรุงเลย สุกแล้วพี่น้องเนี่ยเอาไปคั่วมาแล้วเนี่ยไปคั่วมาแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะไปคั่วมาแล้ว เอามาซอยผักใส่พี่น้องซอยผักใส่ อันนี้ใส่พริก ใส่พริกดิบเด้อใส่พริกดิบด้วยจะได้หอมหอม หอมพริกดิบ ใส่ไปเลย หอมสีหอมสีหอมกับต้นหอม ขาดไม่ได้ ใส่ไปเลยจ้าใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่จึ๊บจึ๊บไปเลย หน้าตาหน้าตา หน้าตาแบบนี้จ้าหน้าตาเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ หน้าตา ก้อยปลาดุก จ้ามาเลยมากินนำกันเลยพี่น้อง ขอบคุณจ้าที่มารับชมขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเด้อที่มารับชม